หีบที่เต็มไปด้วยเงินทองมีค่าไม่เท่ากับสมองที่เต็มไปด้วยความรู้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระธรรมเสนาบดีธงชัยสุวรรณสิริ เปรียญธรรม7ประโยค เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ท่านมีนามเดิมว่าธงชัยสุวรรณเรืองศรี เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2492 ที่ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 ปีพ.ศ. 2528 สอบได้เปรียญธรรม 7 ประโยค ปีพ.ศ. 2546 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ. 2552 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะภาค 7 ฝ่ายมหานิกาย และ 5 ธันวาคม 2557 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมเสนาบดีนะครับ สุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตนนะครับ ในสมัยพุทธกาลพระสารีบุตรได้รับยกย่องว่าเป็นธรรมเสนาบดี พระสารีบุตรเป็นพระภิกษุชาวอินเดียผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระโคตมะพุทธเจ้า ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งปวงในด้านสติปัญญา นอกจากนี้พระสารีบุตรยังมีคุณธรรมในด้านกตัญญูและการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาอีกด้วย จึงมีคำยกย่องภิกษุรูปนี้ว่าเป็นธรรมเสนาบดีคู่กับพระพุทธเจ้าที่เป็นพระธรรมราชา ทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ